ถ้าแปลตามตรงก็คือขออนุญาต ခွင့်ပြုပါဦးก็คือขออนุญาต ประโยคที่สองตัวบาโอเมตัวเมเนาะอันนี้ก็คือ ไปก่อนนะคะไปก่อนนะ ไปแล้วนะ อันที่สาม เพียนไล่ป่าโอเมกลับก่อน จะกลับก่อน แล้วประโยคสุดท้ายဆုံကြသေးတာပေါ့ก็คือเจอกันใหม่ ไม่มีคำอำลา ในวัฒนธรรมพม่า แปลเป็นลาก่อนไม่มีเลย นะคะรู้จักแล้วก็คือรู้จักเลย ไม่มีคำลาลาก็คือตอนเมื่อที่ สิ้นชีวิต นะคะ แล้วก็ คำขอบคุณ สำหรับคนไทยอาจจะลำบากหน่อยนะคะเพราะว่าในภาษาไทยก็คือจะมีแค่สองพยางค์ขอบคุณในภาษาพม่าค่อนข้างยาวหน่อย นะคะ แล้วก็ ในภาษาพม่าที่คำที่ใช้ ก็คือถ้าแปลตาม คำ แล้วก็ตามคำพม่าแล้วก็ตามความหมายของพม่าก็คือ ขอ บุญคุณของคุณมาตั้งเอาไว้ที่บนตัวของฉันแล้ว ก็คือคุณมีบุญคุณกับฉันแล้ว อันนี้เป็นความหมายที่ คำขอบคุณ นะคะ จะบอกว่าเจซูตินปาเด นะคะเจซูตินปาเด ถ้าเป็นผู้หญิงคำลงท้ายชิน ถ้าเป็นผู้ชายก็คำลงท้ายคิมยา ก็เจซูตินบาเดชิน เจซูตินบาเดคิมยา บางคนอาจจะแปลตรงๆมาเป็นเจซูเป็นขอบคุณ อันนี้ถ้าพูดแค่สองคำเจซู ก็คือหยาบคาย เหมือนแบบเรา ไม่อยากขอบคุณ แต่ก็เหมือนแบบ ประชด นะคะประชดพูดอย่างนี้ไป ก็คือไม่ควรพูดเพราะว่าคำกริยาก็ต้องมีคำลงท้าย ไม่มีคำลงท้ายไม่มีคำปัจจัยก็คือเหมือนแบบ สั่งหรือเหมือนแบบ ใช้แบบไม่ดี ถ้ามีคนมาขอบคุณแล้วไม่เป็นไร ก็คือประโยคที่สองยาบาเด ยาบาเดก็คือไม่เป็นไร หรือว่าอีกแบบหนึ่งเนบาซี นะประโยคที่สามเนบาซีนี่ก็เหมือนกันไม่เป็นไร แต่ถ้าตอบรับที่ว่าเวลาขอบคุณแล้วอ๋อโอเคได้ ก็คือส่วนใหญ่เวลาผู้ใหญ่ขอบคุณ ก็คือจะพูดกันมันจะพูดกัน นะคะก็คือฮกเก ฮกเกบาชิ ฮกเกบาคินยะ นะคะฮกเกแปลว่า ในภาษาพม่ามันมีความหมายเยอะมาก นะคะฮกเกคือตอบรับว่าใช่ เวลามีคนเรียก ตอบรับ ก็ฮกเกเช่นแบบแม่เรียกสมชายมาม่าฮกเก มาม่าชิ ก็คือฮกเก นะคะอันนี้ก็เหมือนกัน หรือว่าใช่ ครับ ก็ฮกเก ก็เวลามาขอบคุณแล้วรับก็ฮกเก นะคะใช้ในหลายรูปแบบมาก ก็ใช้อันนี้แบบนี้ก็ได้ฮกเกบาชิ ถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายฮกเกบาคินยะอันนี้ก็ใช้ได้ นะคะ แล้วคำขอโทษ คำขอโทษในภาษาพม่าอันนี้ก็ อธิบายค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า <coughs> ในภาษาไทยทุกอย่างขอโทษ นะคะเช่นแบบอยากจะให้เรียก ให้เขาหันมาใช่ไหมคะ ขอโทษนะคะเขาหันหลังเราอยู่ขอโทษนะคะอยากจะให้เขาหันหลังมาดูเราใช่ไหมคะ ก็ขอโทษ ถ้าไปชนเขา ขอโทษ ใช่ไหมคะ ทำอะไรร้ายแรงให้เขาเสียหายร้องไห้ ก็ขอโทษ แต่ในภาษาพม่าในวัฒนธรรมพม่า ตามสถานการณ์ คำขอโทษไม่เหมือนกัน ถ้าอยากจะให้เขาหันมา มองมาดูเช่นแบบเราอยากจะเอาหยิบเก้าอี้จากโต๊ะเขา ใช่ไหมคะอยากจะให้เขาหันมาก็ แบบนี้ก็คือ ตะเซเล่าป๋า ตะเซเล่าป๋า อันนี้เป็นประโยคแรก นะคะตะเซเล่าป๋า ก็คือเหมือนแบบอยากจะให้เขาหันมา เหมือนแบบในถ้าเป็นในภาษาอังกฤษก็คือ excuse me อย่างนี้ไปนะคะ စိတ်မရှိပါနဲ့ประโยคที่สองစိတ်မရှိပါနဲ့ก็คือเช่นแบบเวลาเดินไปแล้วชนไหลเหยียบเท้าที่ ไม่รุนแรง นะคะစိတ်မရှိပါနဲ့ อันนี้ก็คือ ที่แบบ ไม่ได้ร้ายแรงมาก นะคะ อาจจะเป็นเวลาเดินแล้วไปชนหรือเวลา ที่แบบเวลาเขานั่งอยู่เราไปชนเก้าอี้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ไม่เสียหาย ไม่ได้เกิดเสียหายก็คือစိတ်မရှိပါနဲ့ แต่ถ้า ทำให้เสียหายขึ้นมา ที่เป็นขอโทษก็คือจะมีสองคำ นะคะก็คือ ประโยคที่3กับ4ခွင့်လွှတ်ပါ ခွင့်လွှတ်ပါ ยกโทษเถอะ นะคะခွင့်လွှတ်ပါก็คือยกโทษเถอะ တောင်းပန်ပါတယ် อีกประโยคนึงนะคะတောင်းပန်ပါတယ်อันนี้เป็น ขอให้อภัยเถอะ อันนี้เป็นถ้าทำผิดอะไรที่เป็นร้ายแรง ทำผิดที่ทำให้เสียหายเกิดขึ้น ก็คือจะเป็นขอโทษสองคำนี้ แล้วประโยคสุดท้าย ก็คือ เกรงใจ นะคะอานาบาเด อานาบาเด ก็คือเกรงใจจังเลยเกรงใจจังอย่างนี้นะคะก็คือความรู้สึกที่ว่าเกรงใจคำว่าเกรงใจใน เอเชียทุกประเทศมีหมด ตะวันตกไม่มีแต่ตะวันออกนะคะที่เป็นที่อาเซียนทั้งหมดก็มีหมดนะคะอานาบาเดก็คือเกรงใจแล้วคนพม่าเป็นคนที่ขี้เกรงใจทุกเรื่อง นะคะเวลามีอะไรก็คือเขาจะพูดมาก่อน